ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม อาเฮียนะฮะวันนี้อยู่กับ Naruto Mobile เช่นเคยนะ by RSCH นะ ก็เดี๋ยวเราไล่ทำ quest ไล่วัดที่ต้องทำก่อนนะ จะได้ไม่ลืมกัน เมื่อกี้ไม่ได้อัดไป เล่นไปอย่างละนึกยึกยึกยึกอยู่นะ เฮ้ยกดผิดเอาถูกด้วย โอเค แป๊บหนึ่ง อิทาจิโหเยอะยากจังวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ชุบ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  โอเค เย้ แล้วก็อันนี้นะพยายามสุ่มให้ได้ตัว S มันจะ มีโอกาสได้ทอง สุ่มไปเลยนะถึงจะกล่องเงินกล่องอะไรไม่เอานะเอาตัว S อย่างเดียว อ้าวไม่โดนนะ ก็มันจะมีจังหวะที่ นิดหนึ่งนะบางทีอาจจะหลุดได้ในการกดสับตัวแล้วจะตีธรรมดานะS อย่างนี้ฮะไปเลย โชคดีเนี่ยวันนี้ S เลยล่ะ ตีต้องสุ่มนะเดี๋ยวดูกล่อง S ว่าจะได้ทองหรือเปล่า ตี2ชุดปะ นี่ฮะถ้าเปลี่ยนมันก็คือกด skill ปุ๊บก็คือจะเปลี่ยนตัวเลย เพราะงั้นรอให้ตีธรรมดาจบ1ชุดแล้วค่อย กด skill หมดยัง อ่ะ เอ้า เดี๋ยวแรงด้วยนะ เอ้าไม่ได้ ได้ตัวละคร S เห็นปะ โอเค A มันคือใช้ทองไม่คุ้มละอย่าหาใช้ทองเชียว โอเคไปฮะ อ๋อ จริงดูดทันไหม มันจะทันเหรอ แรงอยู่นะตัวมันค่อนข้างที่จะแรง อย่างเดียวอันนี้คือคิดพลังแน่เลยมันเลยแรง ปกติไม่น่าจะแรงขนาดนี้ โอเครายวันทำให้ครบ อันรายวันอนุเล่นไปแล้ว เดี๋ยวนะ โอเคแป๊บนะ ว่าจะทำอะไรว่าลืมเลย โอเค อันนี้ตัวใหม่นะซาโซริก็มากดกัน แล้วก็กดตัวที่เตรียมจะเปลี่ยนไว้นะแล้วก็พยายามเก็บให้ครบพันถ้าเป็นไปได้ ถ้ามาขี้เกียจเก็บก็กดเหลืองเลยก็ได้ เขาจะบอกว่าเนี่ยมันยังไม่1,000ถ้า1,000คือ จะได้ตัว จะได้เศษของ คาคาชิหรือว่าซาโซริ แบบ 100% ถ้าเต็ม1,000นะ ถ้าไม่เต็มก็คือ มีโอกาสที่จะได้ตัวง่อยๆอันอื่นเศษที่มันง่อยๆก็ <laughs> ไปเก็บเถอะ ในกลุ่มในอะไรเงี้ยนะเขาก็จะเริ่มแชร์ WeChat กัน ก็กดเข้าไปแล้วก็ กดเหมือนช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยมันแค่นั้นแหละไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอก โอเคมา We are ready to PvP rank โอ้ยตันหมดตึงแน่เลยว่ะ58เลย มีโอกาสที่จะแบน3ตัวได้นะ Kinkaku
少しはマシか。
ตัวท้ายเอาตัวยากๆไปสักตัวฮะเผื่อแตกจะได้ไม่เสียดายเฮ้ย
お前は散ることのない希望の花であってくれ。
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เอาตัวแรงซีมาเลยเหรอเนี่ยฝีมืออาจจะตึงจัดนะ คือเฮียอาจจะสู้ไม่ได้ไม่แน่ เฮ้ย
第1 回戦闘開始。
แหลกว่ะ อ้าวบอทเหรอ บอทเฉย บอทจนได้หน้ากากเลยเหรอ เอ้าจริงวะดิ เฮ้ยโดดด้วย โหแรงอยู่นะคือแบบเลือดเฮียแทบไม่เหลือเลยนะ แต่พัดนี่มันตีไกลอยู่ปะ1 2 3 4 1 2 3 4 2 3อ้าวแย่ละโอ้ เฮ้ยมันตีเลยเหรอ เฮ้ยแล้วโดนด้วยนะ โอ้โดนทั้งจอไงนะ เอ้ยช้าไปว่ะ เอา
勝負あり。
คือมันจะตีธรรมดาให้1ชุดนะหลังจากที่เรากดสลับตัว
第3回戦、戦闘開始。
อ้าว โอเค เดี๋ยว มันต้องหันกลับทางแล้วก็ค่อยดูดปะเออลืมหันวะ คือดูดไม่โดนนะเมื่อกี้พลาดเลย
第4回
จะลองดูนะว่าติมันต่อแบบกด
勝負あり。優勝希望。
ตาสองนี่มาแน่เลยวะ ของจริง มา โอ้โห
お前は散ることのない
แต่ละตัวแม่ง
希望の花であってくれ。
เฮ้ย
私は四代目土影。第1回戦、戦闘開始。
โลเลยวะ อ้าวแล้วพอดีกันเลย คือ มันหมุนรอบตัว จาน
もう動けないだろ。
ตายปะวะ เฮ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย what the fuck is that
勝負あり。来たよみんな。第2回戦、
โดนได้ไงวะแม่
戦闘開始。
บ้าบอ อ๋อ shit
無意味だ。
勝負あり。
เทส ลีกับไฟฟ้าเหรออ๋อ
第3回戦闘開始。
ฮิตมันรัวเกินไปอะดิ
無意味だ。受け取るがいい。流砂金爆流。甘いな。粉砕する。
โดนดิ
勝負あり。
คาคาชิกับโอ้โหบวกอันติบวกอันติ
第4 回
お前を見極めよう。
戦闘開始。
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
無意味だ。竜と爆流。粉砕する。受け取るがいい。無意味だ。流砂金爆流。粉砕する。俺の自豚は勝利すら引き寄せる。
อีน้อง
子孫砂金大走走。どうした。お前の価値はやはりこの程度だったか。
そんなバカな。勝負あり。優勝。
คาชิที่ไม่ได้กดอันติสักทีนะฮะ คือเดาว่ามันน่าจะพุ่ง skill สองมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ <laughs> พุ่งมาเต็มหน้าเลย กะว่าแบบหัวร้อนเนี่ยซัดเต็มคอล่อเต็มแข้งเข้าเต็มหน้าเลย คือนะเราต้องเดาทางกันนิดนึงฮะ บางคนก็อาจจะเดาง่ายบางคนก็เดายากนะมันเล่นมั่วตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่คนที่เราเจออีกที บางคนแบบเล่นแบบแม่งดูอ่อนๆแต่ว่า เราสู้ไม่ได้ก็มีนะคือแบบ จิตวิทยามันสูงมาก วันนี้วันอาทิตย์แล้วอย่าลืมมาเล่นให้ครบนะ PVP
戦闘開始。
โอเค กดไปได้แตกแล้วก็พอก่อนนะ รอหลัง2 ทุ่มค่อยมากดนะ ถ้าเกิดว่าแต้มมัน เริ่มแบบมีแต่คนแต้มเยอะจัดนะ เพราะมันมีแรงด้วยนะ มันจะได้ของนิดหน่อย โอเค ตกปลาครับวันนี้ วันนี้เราจะฟินิชเกมปลาแล้ว ก็เข้ามาที่ตู้ปลาก่อนนะ มาเก็บ เหยื่อ เขาจะมีเหยื่อให้ นี่มันตรวจว่า เราแชร์จริงเปล่า แต่มันให้ด้วยวะฮะ เดี๋ยว ได้ด้วยเหรอ ถ้าตู้ปลาได้ แต่ว่าอันอื่นไม่ได้หรอ อันนี้ได้ปะอันหลัก ให้ปะไม่ให้วะอันนี้ไม่ให้ แต่ตู้ปลาได้วะเออเอา โอเคไม่เป็นไร เราจะได้ไม่ลืมกดตู้ปลา ซัดมาโคกัน ได้หีบ มาเวลตันตัน ไม่ได้เหรอ46ฮะ มาแล้ว จะบูสต์ตอนแรกได้นะ หลังจากนั้นก็นี่ฮะตามที่เห็น 2ทันอยู่ โอเค ไปโหลด 47นี่ผ่านด่าน20ได้อีก50ทอง ยัง พรุ่งนี้เหรอ 48มายัง หมดแล้วนะอาหาร เหยื่อในการตกปลาเรา 49 มาแล้วปะ นั่นไงแต่ว่าเหยื่อหมดตกไม่ได้ โอเคมีอะไรไหม ลงบอสใช่ ได้ลงบ้างมาวะเนี่ย วันนี้ โอเค จบเพียงเท่านี้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมมาซื้อเจ้า ส้มนี่ด้วยนะ ซื้อไป
はい。
แล้วก็มาย่อยพวกของที่ไม่ได้ใช้นะ นี่150เดี๋ยวต้องมาตีบวกละ กางเกง140กางเกง150กางเกง140ก็ย่อยไป ดูตามเวลนะเวลน้อยๆก็ย่อยไปเลย หมวกนี่โอ้โห150หมดเลยวะ แต่ว่า stat ก็มีผลนะ ถ้าฟ้าอะไรเงี้ยอันนี้เขียวแต่มันรีได้ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่ มีซ้ำอะไรเงี้ยก็ย่อยๆไป แล้วว่างๆก็ค่อยมาบวกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้แบบ ขี้เกียจบวก <laughs> เรามีอารมณ์บวกแล้วค่อยมาบวกจริงๆมันควรจะทำตลอดนะ อันนี้เฮียล็อกไว้140อ๋อ เพชรปัดไปแล้วโอเคมีอะไรไหม พัด โอเค นะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ โอเควันนี้เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันจะได้ไม่นานจนเกินไปฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ Subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรก็ตามแต่ นะขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย <coughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม
ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมซับด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ